อ้าว สวัสดีครับผม วิธีเอาขอนขึ้นจากน้ำครับ เอาตอขึ้นครับผม สาวลวงมองครับพี่น้อง นี่ครับ หมอน้ำครับ โอ้ สุดยอดครับผม หมอ เอา เอิ้นหมอตั๊ว โอ้ บ่แม่นหมอเนาะ อ้ายน้ำเนาะ คันเอิ้นหมอเพิ่นสิตี เพิ่นสิว่าเสี่ยว <laughs> อ้ายน้ำครับ เพิ่นมุด
นั่นคือหมูน้ำ
หมูน้ำ หมูน้ำ บ่ได้อ้วนเนาะ เนี่ยผมขันขอนขึ้นครับ ถ้าเบิ่งนำกันครับ ว่าสิขอนน้อยขอนใหญ่ส่ำใดครับผม
โอ้ เอ้ย ไรอยู่หั่น ไม่ไงขอนนี่ มึงไปหาประโยชน์มึงอยู่หั่นบ่
ประโยชน์หยัง เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง หมู่บ่เคยเห็น หัวหน้า หมู่บ่เคยเห็น
มาจ้างเบิ่งรถ บ่เคยเห็นเลย
อ๋อ ก็ให้เพิ่นถ้าเบิ่งขอนไม้นะกัน
วันนี้สิได้อยู่ประมาณ 60,000
แสนสาหัส แสนสาหัส
เนี่ย ปีนี้ได้อยู่ดอก 10,000
มันสิเลี้ยงเบียร์ลังนึงบ่ได้เลี้ยงเลย
เออ เดี๋ยวลูกน้องสิเลี้ยงดอกนะ
เอาปลาโจกไงเจ้าบ่
ทำท่าปุ๊บมีแต่สิเลี้ยงอยู่ดอกลูกพี่เลย
เลี้ยงอีหลี ลูกพี่เลี้ยงอีหลี
บ่ ตอนนี้น้ำตาลนี่เงินจากเลี้ยงขนาด
จัดไปลูกพี่ จัดไป
ไปเบียร์ไป อยู่ลาวเลยลังนึง
เอาอยู่ลาวบ่ เดี๋ยว
โอ้ย ให้ได้กินลาว
โอ้ ได้ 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 เดี๋ยวโทรหาทีมงานทางฝั่งลาว บ่มีปัญหา
จัดไป
โอ้ ลูกพี่ใหญ่ก็สั่งจัดอย่างเดียวเนาะ
เอาสาวเสิร์ฟพร้อมเลยสอง
เอาสาวเสิร์ฟพร้อม
ลาวเลยนะสอง
เออ ขึ้นแล้วบ่
เงือนั่งนี่นะ นี่อย่านั่ง
วัดอยู่กลางนี่มัน ยาวขนาด
ให้นั่งลำนึง
มีอยู่บ่ 10 เมตร อยู่บ่พูดละ 10 เมตรนี่
นี่ตัดออกกับ เอาเพชรเสา โอ้ เอาขึ้นไปเอาเด้อ เพชรเสาไฟฟ้า
เอาขึ้นมาแล้วครับ
โอ่งลง โอ่งลง
มึงได้มา มึงจะโทรหากูเด้อ มันได้แล้วจะโทรหา
โอ้ เว้าปานฝรั่งเนาะ ซุมเจ้าโอเค โอเคเนาะ
หลุดแล้วอันนี้ขึ้นแล้ว นี่มันจะแม่นมันขึ้นนี่
ติจัก ติจัก ติจัก
ว้าย เอาขึ้นมาฮอตซะก่อน
ห่วย มันมีอยู่บ่ขอนนี่ มันจังได๋คือบ่เห็นจักเทื่อซะ
บ่แม่นน้ำ บ่แม่นน้ำบวกเนาะ น้ำของเลยนี่
หั่นนะ
อันหักย่างติ
เออ
ขันขึ้นจนว่า จนหมู่สิหายแล้ว ถ่ายอันวิดีโอนี่บ่ได้เฮ็ดซอยหมู่นี่
ทั้งนั้นนักนี่สิไปเจอกัน
สิเฮ็ดอยู่ สิเฮ็ดอยู่
โอ้ย มันคือมอนแท้
โอ้ย มันขึ้นมาเลยเนาะ
มันคือมอนแต่สันลุยคนเลยบางอย่าง
มันเหลือแล้วได้บาท
อยู่ไสตายา อยู่ไสขอนน่
ะ จักแล้ว มีในน้ำนี่ละ
ขึ้นมาฮอดแล้ว เจ็บหลัง
เจ็บแอวจังวะ เอ้า มันแม่นมันขึ้นแล้วบ่พี่น้อง
ขึ้นแล้ว มันไหลแล้ว ว่างๆ แล้ว
ว่าไม้มันสั้นเลยเด้
ติดเครื่องได้ไหมเฮาว่า
โอ้ย ติดเครื่องบ่ได้เด้ ติดบ่ได้ ไม้ขึ้นมาหลังน้ำก่อน
ตามแล้ว ตามแล้ว
ว้า ปลาคูนใหญ่
เชือกลงไปก็เป็น 10 เมตรเลย ไปมัดอยู่ลุ่ม นานวิดแล้วเนาะ
เอามาคัด คัดไว้นะ
อันนี้เขาเห็นแล้วนี่
คัดไว้
เดี๋ยวอีกรอบนึง
นี่นะ เห็นแล้วมันลูกพี่เนี่ย
คัดไว้
นี่นะ
โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับผม
เอาไม้ไผ่คัด
มันสิเข้าฝั่งบ่ได้ ได้หมุนอีก
นี่ได้ไม้ไม่หำนี่นะ
ใส่
นี่นะ
อีกรอบนึงยะ
โอ้ งัดของเฮือ
งัดจังว่าหัวเพีย
เดี๋ยว ได้แล้วบ่
ปล่อยลงจักหน่อยเนาะ
ได้บ่
งัดของเฮือ
ไม้เด้ งัดไม้ดอกไม้
จะไปอ้อมท่านไหนมันกดเกี่ยวอะไร
ย่างลงจักหน่อยนะ
ย่างก่อน ค่อยๆ ย่าง
พูดเอาไปทิ่มใส่ป้ายางน้อยกับอันนั้น
จ้อนะ ตัวตะหมออ้อมแมวหมอไปรถหมอให้อยู่ขวดน้อยนึง
แน่นขนาดเลยพี่
โอ้ย
คายอีก คายอีกรอบนึงจ้ะ
ขวดใหญ่ให้ขวดน้อยก็พอละ
บ่ได้ก็ติดเครื่องเข้าไปแล้วนะ
งัดบ่ งัดบ่
เออ พูดเอาไปฮอดพู้นมันก็ไปปลาได้แล้วนะ
คัดไว้ดิ คัดติดเครื่องของมันดีดิ ไว้คัดไว้
ดี ยังจับไว้ดิ มันดี
โอ้ย คัดไว้นำเลยเนาะ
โอ้ เบิ่งไม้
ใส่ละไม้
มันไหลไปซื่อๆ นี่หว่า เดี๋ยวผู้มัดไว้อะ
นี่ครับผม ไม้ครับ นี่ครับผม
เล็กเสียกน้อยมันเอาขึ้น
โอ้ ยาวขนาด
เลย
โอ้
อ๋อ
เชือกหมดแล้วนะ
ทางนู้นก็อยู่ซี่นี่
โอ้นะครับ
เอ๊ะ มันพวกล่างอยู่นี่
ออดหลอดเลย โอ้ หัวมันอยู่นำเจ้าผู้พี่
ตาย ได้อยู่นี่
ติดเม็ด ติดเม็ด ติด ติด ติด
ครับผม ไม้ครับ ยาวขนาดครับ
ของข่อยก็ 300 คือกัน
โอ้ ขึ้นฮอดผู้ครับผม เอาเข้าท้องเฮืออีกแล้ว
เอาหาไปคุณนะพ่อเฒ่า โอ้ เขากุ้งนี่นะ เขาดอนนี่นะ ใต้อันคลองน้ำนี่นะ
พี่อ้อม เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผม
มันไหลไป
ไม้ยาวประมาณ 10 กว่าเมตรครับ
เจ้ายังเลี้ยวไหลไปก่อนเอา
ครับผม
เจ้ายังเอายก ยก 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 เข้าไปให้เขามันเข้าเนาะ